สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานคลังจังหวัดนครพนมจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญ นั่นก็คือ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบเคลียร์เคลียร์ทุกประเด็นทุกขั้นตอนเลยครับ เอาละครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ ตั้งแต่เรื่องว่าเงินนี้คืออะไร ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง จะได้เท่าไหร่ แล้วเงินจะเข้าวันไหน ถ้าโอนไม่สำเร็จต้องทำยังไง เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย เงินสงเคราะห์ที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ เงินก้อนนี้ก็คือเงินช่วยเหลือพิเศษ ที่ทางคณะกรรมการกองทุนผู้สูงอายุ เขาอนุมัติมาให้สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย และก็มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนั่นเองครับ เป็นเหมือนเงิน top up พิเศษให้นะครับ เราให้เท่าไหร่คำตอบก็คือเดือนละ หนึ่งร้อย บาทครับ แล้วก็ไม่ใช่ให้แค่เดือนเดียวนะครับ เขาจะให้ต่อเนื่องกันยาวๆเลย แปด เดือนเต็มๆครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ไปจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย พอคูณดูก็จะเห็นว่ายอดรวมสูงสุดที่คนหนึ่งจะได้รับก็คือ แปดร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะได้ แปดร้อย บาทเท่ากันหมดนะ มันมีปัจจัยอยู่ว่าเริ่มมีสิทธิ์ตั้งแต่เดือนไหน เอาละครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้ว ใครล่ะที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินก้อนนี้บ้าง เรามาดูเงื่อนไขกันเลย นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยกันมากเลยนะครับว่า อ้าวทำไมคนนั้นได้เท่านี้ คนนี้ได้เท่านั้นไม่เท่ากันล่ะคำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ เพราะเขาดูจากวันเดือนปีเกิดเป็นหลัก แล้วมันคำนวณยังไงล่ะ ไม่ต้องงงครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางเทียบกันชัดๆเลย ดูตารางนี้ก็จะเข้าใจเลยครับ หลักการง่ายๆ คือ เขาจะนับว่าใครมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในเดือนไหนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดก่อน หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด ก็คืออายุครบ หกสิบ ก่อนเดือนกุมภาก็จะได้สิทธิ์เต็มๆ แปด เดือนรับไป แปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเดือนกุมภาก็จะเริ่มนับสิทธิ์เดือนมีนาคม ก็จะเหลือ เจ็ด เดือนได้ เจ็ดร้อย บาท ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงคนที่เกิดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ก็จะได้สิทธิ์แค่เดือนกันยายนเดือนเดียวคือ หนึ่งร้อย บาท ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เงินจะเข้าวันไหนแล้วจะโอนผ่านช่องทางไหน มาดูรายละเอียดกันเลยครับสำหรับเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะแบ่งจ่ายเป็น สาม รอบนะครับ ไม่ได้โอนพร้อมกันทีเดียว เขาจะแบ่งตามปีเกิดเลย รอบแรก สิบหก กันยายนสำหรับคนที่เกิดก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รอบ สอง สิบเจ็ด กันยาสำหรับคนที่เกิดช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสอง และรอบสุดท้าย สิบแปด กันยายนสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยแปด ครับ เช็ควันของตัวเองกันดีๆนะครับ แล้วเงินจะโอนเข้าบัญชีไหน กรมบัญชีกลางเขามีลำดับการโอนแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยเขาจะพยายามโอนเข้าบัญชีตามหนังสือให้ความยินยอมก่อน อันนี้ก็คือบัญชีที่เราอาจจะเคยแจ้งไว้เพื่อรับเงินสวัสดิการ อาจจะเป็นบัญชีร่วมหรือบัญชีคนอื่น แต่ถ้าไม่มีบัญชีนี้เขาจะไปดูอันดับ สอง นั่นก็คือ บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราโดยตรงครับ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ การเตรียมบัญชีให้พร้อมเนี่ยมี deadline อยู่ ถ้าจะใช้แบบให้ความยินยอมต้องยื่นเรื่องภายใน หนึ่ง กันยา แต่ถ้าจะใช้พร้อมเพย์ซึ่งง่ายที่สุดก็ต้องผูกบัญชีให้เสร็จก่อนวันโอนของตัวเองนะครับ อย่างรอบ สิบหก กันยาก็ต้องผูกภายใน สิบเอ็ด กันยา อย่าให้พลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้นเงินไม่เข้านะ แล้วถ้าเกิดปัญหาโอนเงินรอบแรกในเดือนกันยาไม่สำเร็จล่ะ จะทำยังไง ไม่ต้องตกใจไปครับ เขามีแผนสำรองไว้ให้สบายใจได้เลยครับ ถึงจะพลาดรอบแรกไปก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะจะมีการพยายามโอนเงินให้อีกถึง สาม ครั้งเลยทีเดียว จำวันไว้เลยนะครับ รอบแก้ตัวจะมีในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และรอบสุดท้ายจริง ๆ คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่น่าสนใจคือในรอบโอนซ้ำนี้ ระบบเขาจะพยายามหาช่องทางจ่ายเงินเพิ่มให้นะครับ นอกจากจะดูบัญชีตามหนังสือยินยอมกับบัญชีพร้อมเพย์แล้ว เขาจะเช็คไปถึงบัญชีธนาคารที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำทุกเดือนด้วย เรียกว่าเพิ่มโอกาสให้เราได้รับเงินให้ได้มากที่สุด เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หากใครยังไม่แน่ใจหรือมีข้อสงสัยเฉพาะตัวจริง ๆ นี่คือช่องทางติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครพนม หรือจะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า หรือจะเข้าไปดูที่ Facebook ของสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมก็ได้ครับ ข้อมูลทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ ครบถ้วนทุกประเด็นแล้ว ทีนี้ก็เหลือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่แต่ละคนต้องกลับไปถามตัวเองแล้วล่ะครับว่า บัญชีรับเงินของเราพร้อมสำหรับเดือนกันยายนนี้แล้วหรือยัง